ในประเภทนี้ แอธเลติกฟิสิคชายนี่จะให้ pose ทีละคนนะครับ จะเป็นการ ใช้ท่าบังคับ 5 ท่าเท่านั้นนะครับ Front Double Bicep นะครับ Side Chest ครับ Back Double Bicep Side Tricep แล้วก็ Abdominal Thing ครับ นี่เป็น Back Double Bicep ครับ Abdominal Thing ครับ กล้ามท้องกล้ามเนื้อต้นขานะครับ ท่านแรกผ่านไปครับวิเชียรแจ่มจำรัดนะครับแจ่มจรัสครับจันทบุรี
กีฬาครับ กีฬา สุดชายพลอยประดับกาญจนบุรีภาค 2
คนที่สองนี่รูปร่างสูงเลยครับรูปร่างดีเลยนะฮะ สุดชายพลอยประดับครับกาญจนบุรี ดูทรงแล้วน่าจะเป็น รั้วของชาติเลยนะครับ เริ่มที่ front double bicep ครับ Back double bicep ครับ กล้ามเนื้อปีกด้านหลังนะครับ นี่ท่าฮิตของกีฬาเพาะกายเลยครับแบบนี้ ท่านี้ Side chest ครับ Abdominal Thing ครับกล้ามเนื้อท้องและต้นขาด้านหน้า
คุณนักกีฬาครับ กีฬาท่านต่อไปหมายเลข 28 ธานันเจริญพาณิชย์ลพบุรีภาค 2
ท่านที่ 3ครับ เป็นทางด้านของธานันเจริญพาณิชย์ลพบุรีครับ หมายเลข28นะครับ Side chest ครับ Back double bicep ครับ ความกว้างของปีกนะครับ กล้ามเนื้อท้องและต้นขาด้านหน้าครับ
ขอบคุณนักกีฬาครับกีฬาท่านต่อไปหมายเลข
และคนที่ 4 ครับ
31 ถวันภูศรีน้ำ
ใน อาวุโสชายอายุ 50 ปีขึ้นไปรุ่นทั่วไปนะครับ
อุดรธานีภาค 3
แอธเลติกฟิสิค ถวันภูศรีน้ำครับ อุดรธานี
เดี๋ยวจบรุ่นนี้ก็ น่าจะมีการมอบรางวัลนะครับใน2รุ่นจบไปก็จะมอบ1ครั้งนะครับ
กล้ามเนื้อท้องและต้นขาครับ ในรุ่นนี้มี 4 คนนะครับ เพราะฉะนั้นจะมี 1 ท่านนะครับที่ไม่มีเหรียญกลับบ้านนะครับ
คุณนักกีฬาครับนักกีฬาทั้ง 4 ท่านครับเตรียม
จบไปทั้ง 4 ท่านครับ จากนั้นก็น่าจะ
26
ขึ้นมาพร้อมกันทั้ง 4 คนแล้วครับ
8และ 31 ครับ ท่านเตรียมครับ ขวาหัน
พิธีกรก็จะสั่งขวาหันนะครับ โพสท่าบังคับครับ
ขวาหัน
กล้ามเนื้อปีกด้านหลังนะครับ
ขวาหัน
ด้านข้างครับ
ขวาหัน
แล้วก็เป็นกล้ามท้องนะครับ แล้วก็ต้นขา
ต่อไปเป็นการแสดง 7 ท่าบังคับ ท่าที่ 1 ความสมบูรณ์ของกล้ามเนื้อแขนและหัวไหล่ด้านหน้า Front Double Bicep
Front double bicep ครับ
Up พอครับ ความกว้างของปีกหรือหลังด้านหน้า Front Lat Spread Flex
กล้ามเนื้อปีกด้านหน้านะครับ
พอครับ
หมายเลข 27 นี่
นักกีฬาหันด้านข้างครับ
สูงใหญ่ครับ
ความหนาของอกด้านข้าง
กล้ามเนื้อแข็งแกร่งมาก
Side Chest
side chest ครับท่าต่อไป
Flex พอครับนักกีฬาหันหลังครับ ความสมบูรณ์ของกล้ามเนื้อแขนและหัวไหล่ด้านหลัง
หัวไหล่ด้านหลังกล้ามเนื้อแขนนะครับ
back double bicep up
back double bicep ครับ
พอครับ ความกว้างของแผ่นหลัง back lat spread
มาดูความกว้างแผ่นหลังนะครับ
flex
นี่ครับ ก็เรียกว่าสยายปีกครับแบบนี้
พอครับนักกีฬาหันด้านข้างอีกครั้งครับ กล้ามเนื้อหลังแขนด้านข้าง side tricep
Side tricep ครับกล้ามเนื้อแขนด้านข้างนะครับ
flex พอครับ กล้ามเนื้อหน้าท้องและต้นขา abdominal and thigh
กล้ามเนื้อหน้า ท้องและต้นขาด้านหน้าครับ
up
เห็นแบบนี้นี่ใช้พละกำลังเยอะเหมือนกันนะครับ ต้องเกร็งกล้ามเนื้อทุกส่วนนะครับให้ออกมาให้ชัดที่สุดครับ
พอครับ และนี่คือนักกีฬาทั้ง 4 ท่านในรอบชิงชนะเลิศแอธเลติกฟิสิกอาวุโสชายรุ่นอายุ 50
เกร็งไม่ดีร่างกายไม่สมบูรณ์นี่ตะคริวถามหาได้เลยนะครับ
ครับ
ปีขึ้นไปรุ่นทั่วไป เอาใจชาวพัทลุงด้วย The Post Down
นะครับตอนนี้ก็โพสอิสระครับ ตีโพสครับ เรียกท่าที่ตัวเองมั่นอกมั่นใจที่สุดแล้วครับ แม่ หมายเลข 27 น่ากลัวจริงครับ ดูแล้วไม่หลุดแน่ครับเหรียญนี่
นักกีฬากลับมาเข้าแถวตามเดิมครับ ขอเสียงปรบมือดังให้กับนักกีฬาทั้ง 4 ท่านในรอบชิงชนะเลิศนะครับนักกีฬาขอบคุณแขกผู้มีเกียรติกรรมการผู้ตัดสิน